ด้วยในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นเทศกาลคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งเป็นช่วงที่หน่วยราชการและภาคเอกชนต่างๆ หยุดทำการติดต่อกันหลายวัน โดยในช่วงดังกล่าวจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือไปพักผ่อนตามสถานที่ท่องเที่ยว อีกทั้งสถานที่บางแห่งได้จัดให้มีงานรื่นเริงหรือกิจกรรมต่างๆ และมีประชาชนไปร่วมงานเป็นจำนวนมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนขึ้นได้ ประกอบกับในช่วงที่ผ่านมาคดีประทุษร้ายต่อทรัพย์ ต่อชีวิตร่างกายมีแนวโน้มการเกิดคดีเพิ่มขึ้น เพื่อเป็นการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และป้องกันการก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ต่างๆ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงกำหนดให้มีการระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมระยะเวลา สิบหก วัน ดังนั้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่และอาสาสมัครต่างๆที่มาช่วยเหลือการปฏิบัติงานของตำรวจ ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร จึงจัดให้มีพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ยาเสพติด และรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุจราจรขึ้นในวันนี้ โดยมีข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร ตำรวจทางหลวง ตำรวจน้ำ ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง กำลังอาสาสมัครฝ่ายปกครอง รวมทั้งมูลนิธิองค์การองค์กรการกุศล ภาคเอกชนต่างๆ พร้อมยานพาหนะเข้าร่วมพิธี ในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เราอยู่ไหนก็ช่างใจหัวกัน เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงความที่เรา พิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เอาประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคงต่างสู้รบพิทักษ์สันติชาติ ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน